เรียกได้ว่าเรื่องราวของนักแสดงหนุ่มสายติสแน็กชาลีไตรรัตน์ในช่วงนี้เข้ากันได้ดีกับสำนวนที่ว่ามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดเป็นธรรมดา เพราะไม่ว่าจะมีดราม่ามรสุมเข้ามาจากคนที่ไม่ชอบมากแค่ไหน แต่ด้านแฟนคลับของเขาก็ยังคงเหนียวแน่นและคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแน็กชาลีตกเป็นประเด็นดราม่ามีข่าวออกมาให้สื่อสังคมโซเชียลจับตามองหนักมากที่สุดตั้งแต่เลิกรากับสาวเกาหลีคนนั้น และดูเหมือนว่าทุกวันนี้กลุ่มที่ไม่ชอบเขาก็ยังคงไม่ปล่อยชาลีไปง่ายๆ ยังเฝ้าพูดถึงนักแสดงหนุ่มสายติสคนนี้ทุกๆวัน ตื่นเช้ามาก็ยังพูดถึง ยันจะเข้านอนก็ยังพูดถึงเลย เรียกได้ว่ามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเขาพูดถึงชาลีไปแล้ว ยี่สิบสาม ชั่วโมงส่วนทางด้านเจ้าตัวที่โดนดราม่าก็มีออกมาโต้ตอบบ้างแล้ว ที่ก่อนหน้านี้ออกมาฟาดเดือดในแอป X และดูเหมือนว่าดราม่านี้จะทำให้แน็กชาลีคิดอะไรได้หลายอย่าง เหมือนเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เขาเริ่มทำสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้น นั่นก็คือทำเพลงและไลฟ์ขายของสินค้า และจากที่ไม่ค่อยมาไลฟ์สด พี เค กับโฮสต์คนอื่นๆ ช่วงนี้เจ้าตัวก็เริ่มเข้าสู่วงการ TikTok อย่างเต็มตัวอีกครั้งและเห็นว่าหลังจากนี้แน็กชาลีจะพิจารณารับเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วค่ะ ถ้าถามแอดว่าทำไมพวกแอนตี้แฟนยังคงจิกกัดแน็กชาลีไม่เลิก แอดก็คิดว่าเขาน่าจะมีอาการ hate stalking หรือที่เรียกว่าการตามส่องดูคนที่เราไม่ชอบในโซเชียลหรือเปล่าคะ สาเหตุอาจจะเกิดจากอยากจะเห็นว่าชีวิตของคนที่เกลียดนั้นได้รับบทเรียนแล้วหรือยัง ชีวิตตอนนี้ดีขึ้นหรือแย่ลง พอเห็นว่าชาลีมีความทุกข์ งานไม่มี ชีวิตตกต่ำ โดนทัวร์ลงอะไรประมาณนี้ คนพวกนี้ก็ยิ่งสะใจ แต่ถ้าชีวิตของชาลีแฮปปี้ดีมาก คนพวกนี้ก็จะรู้สึกในทิศทางตรงข้ามค่ะ หรือกลุ่มแอนตี้แฟนอาจจะไม่ได้มีอาการเหล่านี้ก็ได้นะคะ แอดก็แค่สันนิษฐานเฉยๆ แค่พวกเขาพูดถึงชาลีทุกวัน ดั่งเพื่อนรักเพื่อนสนิท เห็นทีคนที่เข้ามาดูไลฟ์ชาลีก่อนใครเพื่อน ก็น่าจะเป็นกลุ่มแอนตี้แฟนแล้วล่ะค่ะ เพราะตามติดยิ่งกว่าแฟนคลับซะอีก